มาเอาถังผ้าป่าเอาถังผ้าป่า เอาถังผ้าป่าแล้วพรุ่งนี้เราจะ ถวายกัน
ยังเพิ่งทำเสร็จยังไม่ได้เก็บกวาดหินเลย
สวัสดีครับพี่หงสวัสดีครับพี่หง
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าหงสวัสดีครับแม่สีทองครับนี่ซุ้มประตูที่ทำเสร็จใหม่ๆครับ
นี่เหรอ
ใช่นี่แหละเพิ่งเสร็จยังไม่ได้ฉลองเลย เตรียมวันเตรียมวันที่จะฉลอง
อ๋อ
ก็ก็เป็นเนี่ยแหละ เขาเป็นผู้รับเหมาแล้วก็ญาติพี่น้องก็คือ
อ่า
รับเหมาทำซุ้มประตูกันแล้วก็ญาติพี่น้องก็รวมตัวกันสิบกว่าคน รวมเงินกันแล้วก็ทำซุ้มประตูนี้ขึ้นมา
ก็ดี
นี่ก็เอาเฉพาะเครือญาติเขาเลย เฉพาะเครือญาติเขาทำถวาย คือพี่น้องเขาทำรับเหมาทำโดยตรงอยู่แล้วแล้วก็รวมเงินกัน
ดีดี
ก็หลายแสนอยู่สง่าดี
ใช่ใช่
ฝีมือดีเลยนะ
ขอบคุณพี่สาทองจ้าขอบคุณสวัสดีครับพี่แนนนี่
สวัสดีพี่แนนนี่ครับ
ตอนนี้มาอยู่กับเบาตุ้ยนะครับผมอยู่กับเบาตุ้ยจ้า มาเอาถังผ้าป่ากันนะครับผมเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามานั่งบุญผ้าป่ากัน
นี่ร้านนี้มีงานแต่ง
เอาวันนี้เหรอ
ไม่ใช่กำลังเตรียมกันเตรียมแบบโต๊ะเต็นท์เยอะแยะออกซ้ายเลยเรา นี่ก็บ้านญาติเรา ก็ได้ซองเดี๋ยวก็ได้มา เราเรียนก็ต้องมาช่วยเขา เขาเอาบ้านปู่ บ้านปู่ใหญ่ก็อยู่นี่ ญาติพี่น้องเขาก็มาจอดรถกันเต็มอยู่ด้วย นี่ก็คืองานขาวดำครับ
คนเรา
เมื่อวานนี้ก็ติดงานนี่แหละ <laughs> เข้าไปในไลฟ์สดใครก็ไม่ได้ทักทายใครเยอะ
นี่คือบรรยากาศนะฮะรอบอยู่ในหมู่บ้านนะฮะอยู่ในหมู่บ้านของ ของ ต้นตุ้ยนะฮะหรือว่าเบาตุ้ยการเบาตุ้ยเกษตรพอเพียง <laughs> เปลี่ยนชื่อใหม่เบาตุ้ยเกษตรพอเพียงนะครับผมเนาะ
อันนี้ญาติคนแก่ญาติผู้ใหญ่เขาก็เตรียมไปงานขาวดำกันครับ เขาเรียกอะไรนะสวดอภิธรรมตอนเย็นสวดมนต์เย็นสวดอภิธรรม
อ่า ใช่ เราเรียกตังร้านไหน
ไปไปนี่
นี่
ไม่ใช่
มันไม่รู้ทั้งนั้นนะ เราก็เบิกแรกมาจากที่นู่นแล้ว
อืม นี่ก็คือสวนผลไม้สวนลำไยขนุน สวนเงาะ
บรรยากาศดีนะฮะบรรยากาศยามเย็นนะฮะของหมู่บ้านของเพื่อนตุ้ยเรานะ
ถ้าดูตะวันตกดินฝั่งนู้นตอนเย็นก็สวย
ใช่สวยสวยแล้วเพราะว่าพื้นที่พื้นที่แบบ
เป็นที่ราบ
เออใช่พื้นที่ราบลงอ่ะพื้นที่ราบลง เราไปพอมองไปภาพข้างล่างล่างข้างล่างเนี่ยดูสวยเลยแหละ
มันจะเป็นเหมือนตัวพีลง
อ่าใช่ใช่
อ่านี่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 เอาให้เขาดูหน่อยดิ
อย่างเงี้ย เออเนี่ย
อ่าจอดด้านข้างนะจอดด้านข้าง อ่าไว้ข้างหน้าหน่อยเลยเลยต้นขนุนหน่อย อ่า นี่
เนี่ยคือบรรยากาศบรรยากาศถ้าเกิด
มันจะเป็นเขา
อ่า
จะเป็นเขาลงไป
อ่าท่านท่านพูดไปอธิบาย
ตรงนั้นก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ เลยดวงอาทิตย์ไปก็จะเป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะครับเป็นหุบลงเหมือนตัววีครับ เป็นหุบลงเหมือนตัววีเลยวิวทิวทัศน์จะสวยครับ เป็นเขาอีกลูกหนึ่งด้านนู้นนะครับ อันนี้ก็คืออยู่บนเขาอีกลูกหนึ่งฝั่งนี้นะครับ สวยงามครับนี่บรรยากาศนะครับผมวิวทิวทัศน์นะครับ แหมแจ๋ว